การถ่ายทอดสดฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกฤดูกาล 2020-2021 โปลิศ เทโรเปิดบ้านรับการมาเยือนของนครราชสีมามาสด้า FC ในส่วนของการบรรยายวันนี้มีผมวรปัตรอรุณภักดีและคุณเกริกชัยคุณโทครับ
โปลิศ เทโรในระบบ 4-3 3-4-3 นะครับผู้สนามที่ทีมเยือนนะครับนครราชสีมา 4-2-3-1 นะครับ
บอลของชิดี้คันยุกจะยกลูกนี้ยังดักไว้ได้ครับบอลไม่แรงพอด้วยเลยครับ คันยุกก็วางบอลได้ลุ้นเหมือนกันนะครับยกไปมาโอ้โหเกือบจะถึงเหมือนกันครับยังสกัดไว้ได้ครับโอ้ต้องชมดาบเล่จังหวะนี้เลยนะครับไม่งั้นเสร็จเลยครับเสาสอง
โอ้แล้วสกัดยากด้วยครับแต่โหพอถึงก่อนแล้ว ดูครับตรงนี้ครับ เนี่ยถ้าไม่สกัดตรงนี้โอ้โหโดนชาร์จเหน่งๆแน่ครับแล้วขึ้นมารอแล้วด้วยนะครับวิลานูเอล่าว่า ดูยกมาตรงนี้เนี่ย สกัดยากมากนะครับ
เซนเตอร์นี่ขึ้นเกมรุกได้หมดเลยนะครับไอแซคฮอนนี่คอนไดฮีชุมพลนะของทางโปลิศ เทโร มาที่ธีระเทพได้สัตว์ลูกนี้เอ้าต้องทุบทิ้งเหมือนกันครับ แล้วตามมาอีกทีไปเข้าทางของเอกนัทเตะทิ้งออกข้างไปก่อนครับ
ต้องบินปัดเลยครับธนชัย ดูครับวางเท้าลูกนี้บอลตรงกรอบด้วยนะครับ เนี่ยครับบิน ยังตะปบไว้ได้ครับยังยืนตำแหน่งดีครับ
สันติธร เตะไกลมากระดกพล แทงทางลึกโอ้โหพิงจังหวะนี้สวยแล้วเลือกเลยปั่นโอ้โห
โอ้โห
แม่ทำชิ่งกันสวยนะครับแล้วจบที่ดาแกนแต่ว่าปั่นไม่หนีมือธนชัยครับ
โอ้2เซฟแล้วครับธนชัยวันนี้ครับบอลปั่นไซด์มาของดราแกนบอคโควิชนะครับ ไม่ห่างมือมากนะครับ เดี๋ยวดูภาพช้าตรงนี้ครับโอ้โหทำชิ่งตรงนี้สวยมากไม่ต้องแต่งเลยนะครับโอ้โหกะว่าจะยิง ไปเสาไกลดูครับวางเท้าปั่น
จีดี้คันยุกวางเข้าไปยังไม่พ้นดราแกนนะครับวันนี้เปิดยังไม่เข้าแก๊ปเท่าไหร่ เข้าไปชนต่อเอ้าโอ้โหจังหวะนี้ โอ้โหไม่สนครับจังหวะปะทะปล่อยเลยครับเพราะว่าเห็นข้างหลังเนี่ยยังมีผู้เล่นของทางโคราชก็รออยู่หลายคนเหมือนกันนะครับ
ยังดีพอกันทั้งคู่นะครับในครึ่งแรกมีโอกาสไปทีมละครั้ง2ครั้งนะครับยัง 0-0 นะครับ
เอาโค้ชศิวกรภูดมเริ่มเกม battle กันต่อครับอีก45นาทีเอาเป็นว่าทิ้งไพ่ใบแรกมาแล้วนะครับ นั่นหมายความว่าไม่ใช่ว่าทีมเยือนไม่เอานะครับอเล็กซานเดอร์กัสซิดิตซิกฮาร์ด เอาโอ้โหจังหวะนี้แหมต้องขออภัยด้วยครับ ที่เราเห็นในภาพมันดับไปแต่ว่าที่เห็นชัดเจนเนี่ยคือประตูได้ขึ้นนำแล้วครับ ทางฝั่งของโปลิศ เทโร เดี๋ยวเช็คกันอีกทีนะครับว่า น่าจะเป็นเทียเทพวิโนไทยนี่แหละครับที่จะสัมผัสบอลเข้าไป ขาเหลื่อมนะครับ อาจจะขยายมากกว่านี้ไม่ได้ครับแต่ว่า โอกาสสูงครับที่จะไม่ได้ นั่นแหละครับ เรียบร้อยครับ
โอ้จริงๆเป็นประตูที่ perfect มากนะครับ เดี๋ยวครับ แต่คือไม่น่าจะให้ไปแล้วครับ ทางผู้ตัดสินนะครับคุณศิวกรนะครับ
กนกพลปุษบาคม กนกพลลองยิงไกลลุยชนคานครับโอ้โห
โอ้โห
มันไปปล่อยได้ยังไงครับโอ้โห
โอ้ยิงผ่านมือไปได้แล้วด้วยนะครับดูครับยิงโอ้โหวางเท้ายิงมันเหลือเกินครับเนี่ยครับโอ้โหเนี่ยบอลออกจากเท้ากลายว่าพุ่งตรงหาประตูเลยครับ มีฮุบลงมาด้วยครับตรงนี้
เปลี่ยนฝั่งครับดราแกน จะหยดได้ดีเหมือนจังหวะแรกหรือเปล่าโอ้โหโดนอีกแล้วอีกทีนึงไม่ได้ครับโอ้โหนี่ก็วนนี่ก็วอลเลย์บอลครับจังหวะนี้โอ้โห
โอ้โห
แม่กระโดดต่อเนื่องของธนชัยดูราชเอาตัวรอดไปได้
โอ้โห ดูตรงนี้ก่อนนะครับมงมาตรงนี้ปัดมือเดียวแล้วเนี่ยครับโอ้โห
2 เซฟดูเอา
แล้ว
แล้วอีก3 เซฟ
นี่ โอ้โห เนี่ยครับมงมาเนี่ยโอ้โหเสาแรกนี่ยังดักไว้ได้ด้วยครับแล้วโอ้โห
โอ้โหนี่ 2 ดอก 2นี่นึกว่าเล่นบิดเดิลบล็อกของวอลเลย์บอลนะครับแล้วอีกทีหรือเปล่าลูกนี้ ยังไม่จังหวะต่อเนื่องผู้ตัดสินปล่อยนะครับแล้วสุดท้ายครับเป่าย้อนให้เป็นจังหวะฟาวไปครับแล้วเจสซี่เคอร์แรนแต่จังหวะนี้อ้อมขึ้นมาเอาเลยข้างบนมีจินี่คันยุกเจสซี่เคอร์แรนเหลือบบอลนิดนึงแล้วผ่านเข้ามาโอ้โหซัดแบบไม่ต้องจับใจร้อนไปนิดนึงครับดับเบ้ ข้างบนมีครับ โอ้ทีมขึ้นมาสวยอาทิตย์บุตรจินดาพลิกได้อาทิตย์ ออกด้านซ้ายขึ้นเกมมาอเล็กซานเดอร์กาซีดิดซีกหาได้ยิงลูกนี้กึ่งยิงกึ่งผ่านนะครับได้ลุ้นเหมือนกันลูกนี้ cut back ได้เหมือนกันแล้วบูริโลยิงลูกนี้เอ้าเบาสามอีกทีหนึ่งโอ้โห
โอ้โห
เตะไปคืนครับโอ้เอามาดูว่าตาร่าเพื่อนไม่เชื่อเลยครับเตะคืนเฉยเลยจังหวะนี้โอ้โห
โอ้โห
สุพจน์จดจำ ขวามีวิ่งแลบไปแล้วนะครับสุพจน์ตัดสินใจเปิดเองยังติดเฉลิมพงษ์เกิดแก้วแล้วตวัดยิงลูกนี้ของทางธีรเทพโอ้โห
โอ้โห แล้วตวัดตามน้ำกลายเป็นว่าบอลเหินข้ามคานออกไปนะครับ คือตรงพื้นที่ตรงกลางเนี่ยไม่มีใครเข้ามาแบบ รีบมาบล็อกอะครับ โอ้บอลมาถึงธีรเทพตรงนี้ ตวัด ตรงนี้นี่
ดูมั่นใจว่าบอลเท้าสู่เท้าชัวร์กว่านะครับโปลิศ เทโรก็ไม่ได้เร่งอะไรครับแล้วเกมด้านข้างนี่เปิดได้ดีครับมีพื้นที่และเวลาเลยครับดราแกน เดนิสวิลาเนวาดราแกนโยกเข้ามา แล้วช่องนี้โอ้โห ดวลกันต่อครับจังหวะลูกเตะมุม ควานดีฮีมงเสาแรกยังไม่พ้นนะครับไอแซคคนนี้ขึ้นก็ไม่โดนอีกทีหนึ่งควานดีฮีเข้าในมาดราแกนโอ้โห แม่พักอกก็ยังได้ง้างยิงด้วยนะครับแต่ว่ายังติดไม่ล้ำนะครับจังหวะนี้ของดราแกนเข้าขวาแต่งเข้าในหาจังหวะโอ้โหมันกลับตัวยิงโอ้โหเบาไปแล้วครับโอ้โหเงื้อง่าอยู่นานครับคราวนี้เตะทิ้งสายขึ้นมาไม่มีใครแล้วโอ้โหที่ช็อตสำคัญเลยนะครับเนี่ยกวนได้ฮี
โอ้โห
คราวนี้โคราชก็ตามบี้เหมือนกันครับ สัญชัยนนทศิลาจะกลับมากอนไดฮีเตะทิ้งสายขึ้นไปโอ้ต่างคนต่างเพรสกันเหมือนกันครับด้านบน
โอ้โห
เรียบร้อยครับ
โอ้โห้
โอ จบไปครับหายใจคอโล่งท้องหน่อย
โอ้เสมอกัน0-0นะครับแต่ต้องชื่นชมทั้ง2ทีมนะครับวิ่งสู้ฟัดกันดีเหลือเกินนะครับตลอด90นาทีนะครับ
ในส่วนของการบรรยายวันนี้นะครับก็หมดเวลาลงแล้วครับผมวรปัตรอรุณภักดีแล้วก็คุณเกริกชัยคุณโทคงต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ